เอาครับ เราก็มาต่อที่คลิปที่สองครับ ภารกิจของอัฟกานิสถานที่สองที่ชื่อว่า Break on the Torch อะไรวะไม่รู้ จริงๆผมก็อ่านอังกฤษ ได้อยู่นะ แต่พอดีมันขี้เกียจอะ แล้วมันไม่ใช่แนวแบบ Call of Duty ไง เลยไม่อยากอ่านเท่าไหร่ นี่นี่นี่รถถังคันเนี้ย ถ้าใครคุ้นๆดีอะใน Battlefield สามกับภาคสองอะจะคุ้นไอ้คันนี้ดี ไอ้รถถังสะเทือนน้ำสะเทือนบก แต่ทางกลับกันใน Will of Steel มันลงน้ำไม่ได้ เอาจริง เกมเนี้ย คือลงน้ำไม่ได้เลย อัน unit ธรรมดา Rifleman Medic Medic มานี่ นี่ นี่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 ไอตัวพิเศษเนี่ยเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เอ ที เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกอะถ้ามันถือ อาร์ พี จี อยู่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยถือ อาร์ พี จี อยู่เนี่ยกดไอเนี่ยปุ๊บอ่ามันจะสลับเปลี่ยนเป็น เอฟ สิบหก เนี่ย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 อ่ากดอีกทีก็เปลี่ยนกลับ อืมแล้วก็เอาขึ้นรถไปเลย ส่วนไอ้นี่ก็ ไอ้นี่พลปืนกลหนัก ปืนกลหนัก เนี่ยมันจะมี skill มาให้ด้วยเนี่ยมันจะมีปืนใหญ่เครื่องบินทิ้งระเบิดกับเรียกกองกำลังเสริม ของ skill เนี่ยเรามาใช้เคลียร์ทางได้แต่พอดี ผมไม่รู้ไงว่ามันจะโผล่มาทางไหน เคยเดาอยู่ครั้งหนึ่งจนเนี่ย unit ตายห่าหมด ซึ่งเป็นอะไรที่เสียใจมาก อืมกดดิ ไม่เอา เอานี่ เอาลงมา เอาลงมา ไอ้พวกปืนกลนี่ ขึ้นไปเลย ไอ้พวกบาซูก้าของมานี่เลย ตัวจำเป็น แต่ผมจะยังไม่บุกนะยังไม่บุกยังไม่บุก เออผมจะรอให้ skill เรียก unit เสริมมาให้ได้ให้ใช้ได้ก่อนถึงจะไป เต็มแล้ว จริงๆเนี่ยเนี่ยไอ้รถถังเนี่ยเราเอาขึ้นได้นะแต่มันขึ้นไม่ได้ไง มันเป็นรถถัง medic ซึ่ง มันขึ้นได้เฉพาะ unit ที่บาดเจ็บเท่านั้น On the double อืม อยากอืม อืม ใช้ดีไหมเนี่ย อืมใช้ดีกว่า ไฟ <laughs> จริงๆไอ้ตัวนี้ก็มีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาเครื่องบินทิ้งบอมมาก่อน มาแล้วมาแล้วเสียงทิ้งระเบิดมาแล้ว บึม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  ปรากฏว่าไม่โดนอะไรเลย ทิ้งระเบิดบึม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  ก็ไม่โดนอะไรเลย แต่ข้อดีของการใช้ skill พวกนี้คือ ข้อดีของมันอ่ะบางทีเราใช้แล้วเนี่ยมันอาจจะล่อ เอ ไอ ฝั่งตรงข้ามมาหาเราได้ แต่เป็นแต่เป็นบางบางกรณีนะ แต่มันจะล่อได้ก็ต่อเมื่อต้องต้องโดน เอ ไอ ตัวนั้นจริงๆอ่ะมันถึงจะมา แต่ถ้าไม่โดนอะไรเนี่ยมันมันจะไม่มาสักตัวเลย อ่าช้างเท้าหน้าไป เอ ที ไป เอ ที ผมไม่อยากจะเสีย medic ไปด้วยนะเนี่ยโคตรสำคัญเลย เฮ้ยมันน่าจะบรรจุขึ้นได้แบบให้มันอยู่บนรถแบบไอ้นี่เลย เอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง unit หนึ่งตัว มูจาฮาดีน machine gunner มูจาฮาดีน อ๋อกองระเบิดมูจาฮาดีนในเป็นเกียร์ Solid Five อะนะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คนละเกมเลย ติดเนินเดินไม่ได้ ไม่ได้ใช้ได้เนาะ ผมก็ไม่อยากขยับไปไหนหรอกเพราะว่า เรามีแค่รถถัง ยิงปืนใหญ่กระบอกหนึ่ง เอ็ม หก เอ็ม อะไรเนี่ย เพน เพนชิน เพนชิน เอ ไอ อ่านยากว่ะ เกมเก่าก็เงี้ย ปรับตัวกราฟงกราฟิกตัวหนังสือแบบบางตัวก็อ่านออกบางตัวก็อ่านไม่ออก แต่ความสมจริงของเกมนี้คือเนี่ย มีพลัง damage การทำลายว่าทำลายเท่าไหร่ rate คือ ระยะการยิง อันนี้ accuracy ผมไม่แน่ใจอันนี้คืออะไร น่าจะความจุ ไม่แน่ใจส่วน ammo ในกระสุนกระสุนเนี่ยมันยิงได้สามร้อยนัด ส่วนไอ้นี่ มีสี่สิบนัด เออลืมบอกไปเกมนี้มันมีกระสุนหมดด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวยิงให้ดูเดี๋ยวยิงให้ดู คือแบบถ้ากระสุนหมดแล้วอ่ะมันหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แวดเปลี่ยนแม็ก นี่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 กระสุนหมดปุ๊บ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 แวบแล้วก็ recharge เปลี่ยนแม็ก เอ้ยใช้ได้แล้ว เอ รอเนี่ย โอ้ มีรอเนี่ย กูก็ไม่อยากขยับไปไหนหรอก จริงๆอ่ะ ถ้าใครมาเล่นอ่ะอาจจะบอกว่าเฮ้ยเส้นทางแค่นี้เองขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงอย่าเชื่องั้นครับ มันมีมากกว่านั้น คือผมเคยเคยตอนที่เล่นจบไปแล้วอ่ะเคยลองไอ้นี่ แบบบรรจุฟุบไปรวดเดียวฟุบตายหมดเลยรอดแต่เนี้ยคันเดียว เฮ้ยไอ้คันนี้มาแล้วนี่ เออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ส่วนมึงอยู่นี่แหละ อ่าคันนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ no no ไม่ใช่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  ถ้าใครบอกเกมนี้ใช้เวลาเล่นไม่นาน อย่าคิดอย่าคิดว่าไม่นานโคตรนาน แล้วผมต้องคอยกระดื้อกระดื้อไปไงประเด็น ต้องคอยกระดื้อกระดื้อไป กระดื้อไป กระดื้อไป The fucking road แวบ ค่อยๆกระดื้อไป จริงๆมันจัดแถวได้นะเนี่ย เนี่ย แต่ผมไม่จัดเนี่ยประเด็นเพราะว่าจัดปุ๊บเนี่ย มันมันขยับมันมั่วเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ดูเดี๋ยวกดให้ดู นี่นี่สมมติแค่ตัวเดียวนะแค่ตัวเดียวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะ เนี่ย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  กดแค่ไม่กี่สกดแค่ตั้งแถวไม่กี่อันมันมันขยับของมันเองเลย เย้ประจันบาน อืมแมป โอ้โดนยิงแล้ว Fire อ๋อติด Attacking ปุ้ม ยิง โอ้ไม่โดน บึ้ม บึ้ม เอ้ยอย่าตามอย่าตาม <laughs> อย่าตายแล้วไป เคลื่อนไป โอ้ย ไอ้เชี่ย เนี่ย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  โอ้ยตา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 ย ตายโหงตายโหงตายห่า ไปไปยกพลยกพลเลย ยิงไปไหนวะ เดี๋ยวพี่ขีดกระสุนมัน เอ้ยไม่ได้การนะ ไปเลย หมดเนี่ยไปให้หมดไปให้ไว อ๋ออยู่นู่น Attacking หมอกู หมอกู ตายห่า ไอ้เชี่ย ตาย คำเดียวตายหมดแน่ๆรถจี๊ปกูอะ อืม ไม่ประโยชน์แล้วมึงก็ตายซะ อ๋อ อืม ใครมันยิงอะไรวะ ไปดูดิสไนตัวไหนยิง โอ้โหจากนู่นเลย ฟัก ไป ข้อสำคัญคือเราต้องรอดให้ได้ ต้องสู้ต้องรอดไม่สู้ก็ไม่รอด มานี่เลย เฮ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เออ รถถังนี่มาขวางดิ ยิง อืม เราไม่มี unit เดี๋ยวพอแล้วเราก็เนี่ย บุกขึ้นสะพานเลย จบ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย ใครยิงกู ใครยิงกู โอ้ จบจนได้ ครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ